นิทานเรื่อง จุจุ ตัวเลขแสนซน ฉันชื่อจุจุ อาบน้ำเผลอหลับอย่างสบายใจ แล้วฉันก็ฝันเห็นตัวเลข ตัวเลขแรกนี้คือเลขศูนย์ ภาษาอังกฤษอ่านว่า zero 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 แปลว่าศูนย์ ต่อไป เอ๊ะ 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 เลขอะไรนะ อ๋อ นี่คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ภาษาอังกฤษอ่านว่า one one แปลว่าหนึ่ง ว้าว นี่เลขอะไรนะ อ๋อ นี่คือเลขสอง เลขสอง ภาษาอังกฤษอ่านว่า two two แปลว่าสอง ฉันลอยขึ้นบนท้องฟ้า ฉันสงสัยว่าลอยได้ยังไง ฮะ ฉันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย นี่คือเลขสาม เลขสามตัวนี้ ภาษาอังกฤษอ่านว่า three three แปลว่าสาม อ๋อ เลขสามคือตัวนี้เองเหรอ ต่อไป เลขอะไรนะ อ๋อ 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 เลขสี่ เลขสี่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four แปลว่า เลขสี่ เอ๊ะ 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 นี่เลขอะไรนะ เลขห้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า five five แปลว่าห้า เลขห้าท้องป่อง ฉันตกลงมาดำน้ำ ฉันงงว่าฉันลงมาได้ยังไง อุ๊ย ทำไมฉันมาอยู่ใต้ทะเลล่ะ มาใต้ทะเล ฉันเห็นเลขหก เลขหก ภาษาอังกฤษอ่านว่า six six แปลว่าหก หกคล้ายๆเลขอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยคิดทีหลังก็แล้วกัน ต่อไปก็คือเลขเจ็ด ภาษาอังกฤษอ่านว่า seven seven แปลว่า เลขเจ็ด ต่อไปเลขอะไรนะ อุ๊ย ทำไมคล้ายเลขศูนย์จังเลยแต่มีสองตัว อ๋ออ๋ออ๋อ นั่นคือเลขแปด เลขแปด ภาษาอังกฤษว่า eight eight แปลว่า แปด อุ๊ย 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 เหมือนเลขหกเลย แต่กลับหัว เลขอะไรนะ อ๋อ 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 เลขเก้านั่นเอง เลขเก้า ภาษาอังกฤษว่า nine nine แปลว่า เก้า นับศูนย์ถึงเก้าแล้วหนอ ฉันเริ่มปวดคอ เอ๊ะ ฉันฝันไป จุจุ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันเร็วไว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง KRU'BAS.UNYAMANEE ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ